หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม แก้ตำราพราหมณ์ ธรรมแท้นี้ เด็ดตรงไปตรงมา ชนิดกิเลสหงายหมา ไม่มีมารยาสาไถ ไม่อ้อมค้อม ไม่วกวน จึงเป็นเหตุให้ไม่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ธรรมประวัติ องค์หลวงปู่จามมหาปุญโญ วัดป่าวิเวกวัฒนาราม หรือวัดป่าบ้านห้วยทราย บ้านห้วยทราย ตำบลคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ท่านอาจารย์ตื้ออาจารธัมโม บ้านขานครพนม เพิ่นกล่าวแก้ตำราพราหมณ์ว่า 1 ค่ำ ช้างแก้วขึ้นสู่ปราสาทคำ 2 ค่ำ ฟังธรรมผีป่าช้า 3 ค่ำ ล้างมือท่าคอยกิน 4 ค่ำ ล้างฝ่าตีนส่องแดด 5 ค่ำ ผีแวดล้อมวงเอา 6 ค่ำ ส่งสำเภาไปค้า 7 ค่ำ บ่ายหน้าควายชน 8 ค่ำ ความคนบ่ทันเมี้ยน 9 ค่ำ ต้องเสียนพระราม 10 ค่ำ หาเนื้อความบ่มีได้ 11 ค่ำ ความให้บ่มี 12 ค่ำ บ่ดีสักอย่าง 13 ค่ำ ชัยปราบชมพู 14 ค่ำ ศัตรูปองฆ่า 15 ค่ำ วายชีวาบ่คืน นี่มันโกหกกัน ไม่รู้วัตตะ วันขึ้นวันแรม มันยังโกหกไปอีกว่า ห้ามทำหลายอย่าง เช่นขึ้นบ้านวันเสาร์ เผาผีวันศุกร์ โกนจุกวันอังคาร แต่งงานวันพุธ ไอ้ง่าว แต่งวันใด มันก็มีอะไรกันได้ นอนด้วยกันวันไหน ลูกก็ไหลออกมาเป็นคน ผีเผาวันไหน มันก็มอดไหม้เป็นเถ้าเป็นดิน บ้านขึ้นวันไหนก็อยู่ได้ อย่าไปหลงกลคนพาล ขี้ปด ตาขาว แล้วยังห้ามประกอบพิธีมงคลว่า สงฆ์ 14 เผาผี 15 อิทธิ 11 มีเพศสัมพันธ์ 7 ค่ำ อันนี้ห้าม 13 ค่ำ 7 ค่ำ 14 ค่ำ วันโกนให้ละ วันพระให้เว้น วันพระสงฆ์มีกิจของสงฆ์ ซักผ้า ย้อมผ้า โกนผม ลงอุโบสถ อิทธิ 11 มีเพศสัมพันธ์ 7 ค่ำ อันนี้ห้ามไว้ คือเลือดอวัยวะผู้หญิงมันไหลออกมา อย่าไปมีเพศสัมพันธ์ สัญญาโลกมันชอบโกหก ขี้ปดกันไปขี้ปดกันมา ตั้งสัญญาธรรมให้รู้จักทุกข์ ให้รู้จักหักวัฏฏะลง 12 เดือน 1 ปี 12 ปี 1 รอบ เดือนหนึ่งขึ้นแรม ขึ้นแรมวันโกนวันพระ วันหนึ่งมีดีมีชั่ว มีชั่วอยู่กับตัวตน ให้รู้อย่างนี้ อย่าไปโง่กับตำราขี้ปด พราหมณ์ขี้ปด มุสาวาท หารู้จริงไม่มี วันไหนก็พุทโธ ธัมโม สังโฆ พุทโธดี ธัมโมดี สังโฆดี ดีก็ดีอย่างพุทโธ ดีก็ดีอย่างธัมโม ดีก็ดีอย่างสังโฆ ให้รู้ซะอย่างนี้ หมายเหตุ ซึ่งก็ตรงตามโอวาทของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ที่ท่านได้เทศนาเกี่ยวกับหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมเอาไว้ว่า ท่านหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม เป็นนิสัยตรงไปตรงมา เป็นธรรมล้วนๆไปเลย ไม่ได้แบ่งให้โลกนะ คือเป็นนิสัยธรรมไปเรื่อยๆ จิตของท่านก็เป็นธรรมแล้ว เวลาท่านแสดงออกนี่จะเป็นธรรม ธรรมคือตรงไปตรงมา เรียกว่าธรรม ส่วนโลกก็มีพลิกนั่นพลิกนี่สำหรับชาวโลก ส่วนหลวงปู่ตื้อ ไม่มี มีแต่ธรรมล้วนๆ แต่กับเราถูกกันดีนั่นล่ะ ท่านไปประกาศอยู่ที่วัดอโศการาม พระมากๆ คนมากๆ เวลาท่านพูด ท่านก็พูดประมาณนี้